ชื่อรวิศราจิราธิวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเทนค่ะ ตอนนี้เป็นCMO อยู่ที่บริษัท Central JD Commerce นะคะ จริงๆเทนเป็นผู้หญิงที่ทำงานค่อนข้าง หนักนะคะ แล้วก็อยู่กับชีวิตการทำงาน แล้วก็ชีวิต on the go เวลาตื่นเช้ามา ส่วนใหญ่ก็จะถ้าไม่ได้ไปวิ่งที่สวนสาธารณะก็จะ exercise อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ตั้งแต่ได้ดื่ม 8 plus นะคะ ก็ลองดื่มตอนออกกำลังกายเสร็จก็รู้สึกว่าเป็นน้ำที่เหมาะกับตัวเองมาก ก็ดื่มแล้วรู้สึก refresh ขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วก็ 8 plus เนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาดื่มก็รู้สึกทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นนะคะ ช่วยทำให้เหงื่อออกเยอะขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเราก็ได้ detox นะคะ ส่วนใหญ่คนจะชอบลืมดื่มน้ำ แต่ว่าถ้ามีอยู่ติดอยู่ในกระเป๋าด้วยเนี่ยก็ช่วยให้ดื่มได้สม่ำเสมอนะคะ อยากชวนให้ทุกคนมาดื่มน้ำ 8 plus เพราะว่าดื่มแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ